เป๋าตังคนละครึ่งเฟส 3 เหลือสิทธิ์อีกเพียบข่าวล่าสุดค่ะ คนละครึ่งเฟส 3 วันนี้ 21 มิถุนายนนะคะ ก็มีโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ออกมาให้ลงทะเบียนด้วยนะคะ ส่วนคนละครึ่งเฟส 3 ตอนนี้นะคะ ณ วันนี้สิทธิ์ที่ประชาชนยังใช้ได้อยู่นะคะ 3 ล้านกว่าสิทธิ์นะคะ ซึ่ง เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ จนถึงวันนี้ก็ยังมีอีกเพียบเลยนะคะ ดูแล้วนะคะเฟส 3 ไม่ค่อยคึกคักสักเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนค่ะ ยังทันนะคะ สามารถลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ค่ะ www.konlakhrueng.com นะคะ หรือว่าแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ เงื่อนไขค่ะก็คือร่วมใช้จ่ายร้อยละ 50 ไม่เกิน 150 บาทต่อวันต่อคนนะคะ ไม่เกิน 1,500 บาทต่อคนค่ะ ในรอบแรก 1 กรกฎานะคะ จนถึง 30 กันยานะคะ ส่วนรอบที่ 2 1 ตุลาจนถึง 31 ธันวาค่ะ